พาดหัวข่าววันนี้สรุปละเอียดมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 4 มีอะไรบ้างยกเลิกเคอร์ฟิวเครื่องบินไม่เว้นที่ ชมกันชัดๆมาตรการผ่อนปรนโควิด -19 ระยะที่ 4 อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บ้างโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 15 มิถุนายน 2563 โดยจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวส่วนเครื่องบินไม่ต้องนั่งเว้นที่แล้ววันที่ 12 มิถุนายน 2563 นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบค.แถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่สำคัญและมาตรการผ่อนคลายโควิดระยะที่ 4 ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวได้รับการอนุมัติในประชุมแล้วและจะมีผลตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปดังนี้ มาตรการบังคับใช้กฎหมายที่สำคัญมี 2 ข้อได้แก่ 1. การยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิว 2. ยังคงมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ มาตรการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาดังนี้ 1. อนุญาตให้มีการใช้อาคารเพื่อจัดการเรียนการสอนโรงเรียนประเภทนานาชาติโรงเรียนนอกระบบ ประเภทกวดวิชา 2. การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในระบบที่มีนักเรียนรวมทั้งโรงเรียนไม่เกิน 120 คน 3. การใช้อาคารสถานที่ของหน่วยงานราชการและหน่วยงานในกำกับของภาครัฐ เพื่อการอบรมสัมมนาในหลักสูตรฝึกอบรมที่หน่วยงานจัดขึ้น กิจการและกิจกรรมผ่อนคลายในระยะที่ 4 แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 1. กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและดำเนินการชีวิต 1.1 จัดการประชุมอบรมสัมมนานิทรรศการการจัดเลี้ยงการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในโรงแรมโรงมหรสพศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้าโรงภาพยนตร์สามารถจัดได้อย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขคือการประชุมอบรมสัมมนาใช้พื้นที่ 4 ตารางเมตรต่อคนการจัดเลี้ยงอีเวนต์เปิดตัวสินค้าการแข่งขันกีฬาการประกวดต่างๆระยะนั่งหรือยืนห่าง 1 เมตร งานดนตรีงานคอนเสิร์ตใช้พื้นที่ 5 ตารางเมตรต่อคน 1.2 การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในภัตตาคารศูนย์อาหารโรงแรมร้านอาหารในสถานที่ได้รับอนุญาตก่อนแล้วสามารถทำได้ 1.3 สถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กสถานดูแลผู้สูงอายุสถานดูแลต่างๆแบบรายวันสามารถเปิดได้มีข้อกำหนดเรื่องพื้นที่คือเด็กเล็กแบ่งกลุ่มเล็กพื้นที่ 2 ตารางเมตรต่อคนผู้สูงวัยเน้นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ คัดกรองไข้ 1.4 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุทยานวิทยาศาสตร์กรณีเข้าเป็นกลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มเล็กเข้าชมเป็นรอบ 1.5 การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์และวิดีทัศน์รวมถึงทุกคนแล้วไม่เกิน 150 คนและมีผู้เข้าชมไม่เกิน 50 คน 2. กิจกรรมด้านการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพหรือสันทนาการ 2.1 การ อบตัวสมุนไพรการอบไอน้ำในสถานประกอบการเช่นสปาหรือนวดแผนไทยสามารถทำได้ แต่มีข้อแม้คือเน้นให้บริการแบบห้องเดียว แต่ถ้าแบบรวมก็จะจำกัดจำนวนคน คือพื้นที่ 5 ตารางเมตรต่อคน 2.2 ออกกำลังกายแบบกลุ่มในลานกิจกรรมหรือลานกีฬากลางแจ้ง สามารถทำได้แต่ไม่เกิน 50 คนคิดพื้นที่คนละไม่เกิน 5 ตารางเมตร 2.3 สวนน้ำสนามเด็กเล่น สวนสนุกสามารถเปิดได้ โดยสวนน้ำนั้นใช้พื้นที่ 4 ตารางเมตรต่อคน ส่วนเครื่องเล่นที่มีการติดตั้งชั่วคราว ซึ่งมีความเสี่ยงการติดโรคในเด็ก ยังไม่สามารถจัดได้เช่น บ้านบอลหรือบอลลม บ้านลม 2.4 สนามกีฬาหรือสถานเพื่อการออกกำลังกาย ลานเล่นกีฬา สามารถแข่งขันได้โดยมีการถ่ายทอดสด แต่ยังไม่ให้มีผู้ชมเข้าสนาม 2.5 ตู้เกมที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าสามารถเล่นได้แล้ว กิจการกิจกรรมที่ยังไม่อนุญาตให้เปิดบริการ 1. สถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะโรงเบียร์ยังไม่อนุญาตให้ดำเนินการ 2. สถานประกอบการอาบอบนวดยังไม่สามารถดำเนินการได้ การขนส่งสาธารณะข้ามเขตพื้นที่จังหวัดแบ่งเป็น 2 ประเภท 1. รถโดยสาร ผู้โดยสารนั่งติดกัน 2 ที่นั่งเว้น 1 ที่นั่ง จำกัดจำนวนไม่เกิน 70% รถโดยสารสาธารณะทางไกล จอดพักรถทุก 2 ชั่วโมง มีการลงทะเบียนเพื่อติดตามตัวกรณีการติดเชื้อโควิด-19 2. เครื่องบินสามารถนั่งแบบติดพื้นที่ได้ 100% ไม่ต้องนั่งแบบเว้นที่ เนื่องจากเป็นการเดินทางระยะสั้นประมาณ 1 ชั่วโมง รวมถึงมีระบบระบายอากาศที่ดี อย่างไรก็ตามผู้โดยสารยังต้องสวมหน้ากากอยู่ ขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com ครับ